ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับ ก็อยู่กับผมเอง RM และวันนี้เราก็จะมายึดช่องโลกี้ ก็แย่แล้ว เราแค่มาเขียนบทให้เขาเฉยๆนะ ก็ ผมว่าเราไปดูกันเลยดีกว่า บอสผมมาครั้งแรกในตอนที่ 0.5 วินาทีที่ 1.03 ผมมาครั้งสุดท้ายในตอนที่ 1 ซีซั่น3 วินาทีที่ 9.40 เขาสูง 165 เซนติเมตร และหนักเฉลี่ย 65-70 กิโลกรัม โดยอาหารที่เขาชอบคือขนมปังแช่แข็ง และพี่แกไม่ค่อยถูกกับห่า เอาล่ะ เรามาพูดเรื่องข้อมูลเบื้องต้นเสร็จแล้ว เพราะฉะนั้นเข้าสู่ช่วงสปอยโหดเหมือนโกรธแม่ ไม่สิ ก็แค่สปอยเฉยๆ เอาเถอะมาสปอยกันเลยดีกว่า
โดยในตอนแรกนั้นบอสก็เป็นเพื่อนกับชินโทมัสดาร์กและก็แฮมทั้งหมดเป็นเพื่อนรักกันมานาน ซึ่งพวกเขาผ่านทุกข์ผ่านสุขมาด้วยกันมากมาย จนบอสนั้นได้ตัดสินใจที่จะไปฝึกวิชากับบอทมูนและก็ G4 ซึ่งมันผ่านไปได้ด้วยดีและเขาก็ได้ฝึกวิชาจนสำเร็จ แล้วเขาก็ได้กลับไปที่บ้านเกิดแต่ สิ่งที่เขาเห็นคือหมู่บ้านที่พวกเขาอยู่มาตลอดถูกพวกมนุษย์ทำลายทิ้งไป และเขาก็ได้ตัดสินใจที่จะฆ่าพวกมนุษย์ทั้งหมดที่เขาได้เห็น และดาร์กชินโทมัสก็ได้เข้าร่วมกับบอสและได้เกิดหน่วย ATH แต่บอทมูนก็ไม่ชอบที่บอสฆ่าผู้คนโดยไม่สนอะไรเลย ซึ่งทั้งสองก็ได้เข้าปะทะกัน แต่ในที่สุดบอสก็สามารถชนะบัตมูนได้ และเขาก็ได้ส่งบัตมูนไปที่มิติอื่นและแฮมที่ไม่เห็นด้วยกับบอสที่ฆ่าพวกมนุษย์โดยที่ไม่สนอะไรเลย ซึ่งก็ได้ต่อสู้กับบอสและแฮมก็ได้แพ้ไป และบอสได้ส่งแฮมไปที่มิติไววอยส่วนในตอนที่ 7 บอสได้คุยกับแฮมและดาร์กที่ทรยศและได้พูดคุยกันนิดหน่อยก่อนที่บอสจะจากไป และในตอนที่ 10 บอสก็ได้มาที่ลัคกี้ทาวน์และให้เลดไอทำลายเมืองนี้ทิ้ง แต่ก็แฮมก็สามารถชนะไปได้ แต่ยังไงก็ตามบอสก็ได้ระเบิดหอส่งสัญญาณทิ้ง แล้วได้กลับไปที่ฐานทัพก่อนที่บอสได้เข้าต่อสู้กับทัมในการต่อสู้บอสได้เสียแขนทั้งสองข้างไป แล้วบอสได้มีศัตรูคนใหม่ ซึ่งบอสก็ได้เข้าร่วมกับพวกแฮม ซึ่งก็ได้เกิดการต่อสู้กับทัมรอบที่ 2
จะบอกแบบนั้นกับฉันก็ไม่ผิดหรอกนะ แต่ฉันน่ะคิดว่าแกน่ะควรจะเปลี่ยนจากคำว่าแกเป็นพวกเราแทนนะ
ซึ่งรอบนี้เขาสามารถชนะได้ แต่ในคืนนั้นบอสกันชินและโทมัสได้ไปลาดตระเวนแล้วเช้าต่อมาบอสนั้นได้เรียกทุกคนเข้าประชุมและทำก็ได้เข้ามาต่อสู้ในศึกสุดท้าย
เอาล่ะทุกคนโจมตีพร้อมกันนะ
และสามารถชนะทำได้ แต่
ว่ามึงจะเป็นใครก็ตามแน่จริงก็ออกมาให้เห็นเป็นตัวเป็นตนดิวะอย่ามาเป็นผีแถวนี้ แต่ถ้าเกิดฉันเป็นผีอยู่แล้วนายจะอธิบายยังไงล่ะ แต่ไม่ว่ายังไงก็ตามฉันก็แปลกใจอยู่นะที่ไอ้ทำแพ้คนอย่างพวกแกน่ะ และเดี๋ยวฉันจะสานต่องานของมันเองอ๋อแล้วก็แก้ต่างให้ไอ้สามตัวนั้นนิดหน่อยที่มันหนีไปอะนะ ความจริงแล้วพวกมันไม่ได้หนีไปไหนหรอก มันตายแล้วต่างหาก โอเคทีนี้ถ้าเกิดเข้าใจกันครบถ้วนแล้วฉันคิดว่าพวกเราก็ควรมาไฟกันสักยก
บอทเฮลที่สามารถควบคุมเลือดได้ก็เข้ามาต่อสู้และชนะได้อย่างหวุดหวิด
แต่ก็โชคยังดีที่คุณฮาน่ะสามารถใช้ข้าวสารไล่มันไปได้
และ3 ปีต่อมาบอสได้เป็นหนึ่งสมาชิกสำคัญของหน่วย AATH และบอสกับ GC ก็ได้ต่อสู้กันเพราะว่า GC กินขนมปังแช่แข็ง แต่ที่จริงแล้ว GC มันไม่ได้กินเว้ย โทบี้แม่งหลอกบอสว่า GC กินในคุก
เอาล่ะ คลิปในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ แล้วก็พวกคุณก็จำไว้ด้วย ว่ากูไม่ได้โกรธแม่ใครได้
งั้นไปเริ่มกันเลยก็แล้วกันนะ ฉันขอเปิดก่อนไม่ ฉันขอเปิดก่อน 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 ไม่ ฉันบอกว่าฉันขอเปิดก่อน ฉันขอเปิดก่อน